โรงพยาบาลเมดพาร์คออกแบบห้องพักพิเศษสำหรับดูแลผู้ป่วยมะเร็งไทรอยด์ที่ต้องเข้ารับการรักษาด้วยไอโอดีนรังสี หรือที่นิยมเรียกว่ากลืนแร่ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับความสะดวกสบายระหว่างการรักษา คลายความกังวล ในขณะเดียวกันก็อยู่ภายใต้หลักความปลอดภัยทางรังสี ทั้งต่อผู้ป่วย ญาติ และบุคลากรทางการแพทย์ ห้องพักผู้ป่วยมีขนาดใหญ่กว่าห้องปกติเพื่อความสะดวกสบายในการพักรักษาตัว มองเห็นวิวทิวทัศน์สบายตา มีกระจกบานใหญ่ เปิดรับแสงธรรมชาติเพื่อให้รู้สึกผ่อนคลายและลดความกังวล พร้อมทั้งจัดวางฉากตะกั่วช่วยกำบังรังสี เพื่อป้องกันรังสีให้ญาติที่มาเยี่ยม และบุคลากรทางการแพทย์ที่เข้ามาปฏิบัติงาน อุปกรณ์ของใช้ภายในห้อง ตลอดจนสิ่งที่ผู้ป่วยสัมผัสบ่อยๆ ถูกห่อหุ้มด้วยพลาสติกเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของรังสี มีโทรศัพท์ติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ภายนอกห้อง บริการจัดเตรียมอาหารไอโอดีนต่ำสำหรับผู้ป่วย หลังจากผู้ป่วยมะเร็งไทรอยด์รับประทานไอโอดีนรังสีแล้ว จำเป็นต้องเข้าพักในห้องพิเศษนี้เพื่อแยกตัวจากผู้อื่นเป็นเวลา 3 วัน โดยจะมีแพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์นิวเคลียร์และนักรังสีเทคนิคเข้ามาตรวจเยี่ยม ดูแลสังเกตอาการผิดปกติ และให้คำแนะนำผู้ป่วย จนปริมาณรังสีในร่างกายลดลงอยู่ในระดับที่ปลอดภัยแล้ว จึงสามารถออกจากโรงพยาบาลได้ หลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้ว แนะนำให้ผู้ป่วยแยกตัวต่อ 5-7 วัน หรือรักษาระยะห่างอย่างน้อย 2 เมตร เพื่อป้องกันอันตรายจากรังสีให้คนรอบข้าง และงดอาหารที่มีไอโอดีนต่อ 5-7 วัน เพื่อให้ไอโอดีนรังสีทำงานได้เต็มที่ การรักษามะเร็งไทรอยด์ด้วยไอโอดีนรังสีนั้นไม่อันตรายอย่างที่คิด บุคลากรประจำศูนย์เวชศาสตร์นิวเคลียร์ มีความรู้ความเข้าใจในการดูแลผู้ป่วยมะเร็งต่อมไทรอยด์ที่รักษาด้วยไอโอดีนรังสีเป็นอย่างดี และทางโรงพยาบาลเมดพาร์คมีมาตรฐานในการดูแลผู้ป่วยและปฏิบัติอย่างเคร่งครัด โดยคำนึงถึงประโยชน์ของผู้ป่วยเป็นสำคัญ หากมีคำถามเพิ่มเติมหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับขั้นตอนการตรวจ สามารถโทรสอบถามได้ที่ศูนย์เวชศาสตร์นิวเคลียร์ โรงพยาบาลเมดพาร์ค เบอร์ติดต่อ 02 090 3079
MedPark Hospital, redefining healthcare.